ทีนี้เรามาเจอกับตัวเชื่อมตัวแรกของประพจน์นั่นก็คือนิเสธของประพจน์ คำว่านิเสธนี่แหละก็คือคำว่าไม่ ไม่ จำได้ไหมคะเดี๋ยวทบทวนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะทบทวนนิดนึงก็คือครูบอกว่าตัวเชื่อมของประพจน์มันมีอยู่กี่ตัวคะมีอยู่5ตัวใช่ไหม1คือคำว่าไม่2คือคำว่าและ3คือคำว่าหรือ4คือคำว่าถ้า แล้วใช่ไหมคะแล้วก็5ก็คือคำว่า ก็ต่อเมื่อ ดังนั้นเราจะมาพูดถึงตัวแรกนะคะคือคำว่าไม่ไม่ภาษาคณิตศาสตร์หรือภาษาตรรกศาสตร์เราเรียกว่านิเสธ นิเสธ ดูนิยามของมันนะคะถ้า P เป็นประพจน์ใดๆแล้ว นิเสธของ P นิเสธ ภาษาอังกฤษก็คือ negation นะคะ ของ P แทนด้วยสัญลักษณ์ ตัวนี้ค่ะ ตัวหนอนแล้วก็ P ตัวนี้ เราเรียกว่านิเสธ P นะคะอันนี้เรียกว่านิเสธ P ดังนั้นสิ่งต้องจำในหัวข้อนี้คืออะไรสิ่งต้องจำคือ 1 รู้จักคำว่านิเสธหมายความว่าอะไรหมายความว่าไม่นั่นก็คือตรงกันข้าม พูดอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือ ตรงกันข้าม ไม่ใช่อันนี้แต่อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะสมมุติว่า พูดถึงผู้หญิงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับผู้หญิงก็จะเป็นผู้ชายแบบนี้ค่ะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะและสัญลักษณ์ของมันนะคะสิ่งที่นักเรียนต้องจำ สัญลักษณ์ของมันก็คือ not p นิเสธ p หรือเรียกสั้นๆว่า not p not ก็คือไม่นั่นเอง not p นะคะ อ่านอย่างหนึ่งว่า not p ภาษาไทยอ่านว่านิเสธภาษาอังกฤษ not p นะคะ ทีนี้พวกเรามาดูตัวอย่างนิเสธของประพจน์ ในตาราง ให้ p นะคะ p กับ not p มา p กับ not p ดังนั้น ฝั่งขวาเราจะต้องเขียน ข้อความที่เป็นนิเสธของ p ใช่ไหมคะ p ของเราคือประจิมชอบวิชาคณิตศาสตร์ดังนั้น not p จะต้องเป็นอะไรคะ not p จะต้องเป็น ประจิม ไม่ ชอบใช่ไหมคะไม่ชอบ วิชาคณิตศาสตร์ ข้อ 2 ข้อต่อมา2บวก3เท่ากับ5นิเสธของ2บวก3เท่ากับ5คืออะไรคะ ก็คือ2บวก3ยังไงคะ ไม่เท่ากับ5นั่นเอง ต่อมา2น้อยกว่า3นิเสธของ2น้อยกว่า3คืออะไรคะ2มากกว่า เมื่อน้อยกว่าแสดงว่ามันไม่มีเลข3ใช่ไหมคะ ดังนั้นนิเสธของมันจะต้องมี3ด้วย2มากกว่าหรือเท่ากับ3อันนี้ให้นักเรียนจำไว้นะคะ ถ้ามันเป็นน้อยกว่านิเสธของมันจะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ถ้ามันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนิเสธของมันจะเป็นมากกว่า สลับกันนะคะ ถ้าอันไหนมีเท่ากับ อันนี้ก็จะไม่มี โอเคไหม ต่อไป รูท2เป็นจำนวนตรรกยะ รูท2เป็นจำนวนตรรกยะ ดังนั้นนิเสธของมันก็คืออะไรคะ รูท2ยังไงคะ ไม่ นะคะ ไม่เป็น จำนวน ตรรกยะนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูตารางค่าความจริง ตารางค่าความจริง ตัวนี้นะคะ มันเป็นสีเขียว มันก็เลยลอยๆนะคะ แต่ความจริงข้างบนนี้ค่ะ มันมีตัว p กับ not p นะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่ อันนี้คือ p นะ อันนี้คือ not p นะคะ ทีนี้ตารางค่าความจริงของเราก็คือ ถ้าประพจน์ของเราเป็นจริง ดังนั้นนิเสธของมันก็จะเป็นอะไรคะ เป็นเท็จ ก็คือ f นั่นเอง ถ้าประพจน์ของเราเป็นเท็จ นิเสธของมันก็เป็นอะไรคะ เป็นจริง นะคะ โอเค